ที่บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ผมอยากบอกว่าไม่จริง คนที่สำเร็จจริงๆเขาจะบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ที่บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ผมอยากบอกว่าไม่จริงเสมอไป นั่นหมายถึงไงครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมันจะมีคนที่บอกอย่างนี้ครับ คนที่สำเร็จจริงๆเขาจะบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเพราะเขาเคยสำเร็จมาก่อนครับ แล้วคนที่ไม่เคยสำเร็จเขาจะบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่นั่นครับ มีอยู่สองพวกครับ แล้วคนแบบไหนสำเร็จนะครับคนแบบไหนไม่สำเร็จครับ คนที่บังเอิญสำเร็จก็มี หรือคนที่เกิดมาแล้วเขาทำอะไรแล้วสำเร็จก็มีแล้วทำไมถึงไม่สำเร็จครับดูง่ายๆเลยครับคู่แข่งของคุณมีเยอะหรือเปล่า เช่นคุณอยากเตะฟุตบอลมีคนเล่นฟุตบอลหนึ่งล้านคนคุณจะเป็นทีมชาติได้หรือเปล่าคนที่เป็นคนในทีมชาติมีแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นคุณอยากเป็นแชมป์มวยไทยคุณอยากเป็นแชมป์ฟลายเวทแต่ คนที่เป็นแชมป์ได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นจำนวนประชากรที่อยากจะ เป็นแชมป์มีเยอะมากครับคนที่อยากเข้าจุฬาอยากเข้าธรรมศาสตร์ครับ มีคนเข้าได้กี่คนครับมีคนสมัครกี่คนครับคนอยากเป็นตำรวจมีคนสมัครกี่คนครับมีคนสอบได้กี่คนครับเพราะฉะนั้นคนที่สอบได้ก็จะตอบว่าพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่คนสอบไม่ได้นะครับมีเยอะกว่าไหมครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่นั่นครับและถามว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จได้ครับ หนึ่งนะฮะคุณจะต้องหาสิ่งที่คนอื่นยังไม่ทำครับ เช่นอะไรครับตอนนี้หลายแห่งมีการจัดทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศไปยุโรปไปอเมริกาไปอังกฤษไปญี่ปุ่นนะ แล้วไปแล้วได้อะไรครับได้ความสวยได้ความอร่อยได้ความทรงจำแต่เคยมีใครจัดทัวร์ไปดูความสวยงามไปดูอารยธรรมไปดูความอร่อยกินอร่อยเรียบร้อยและบวกกับไปแล้วไปเรียนรู้วิธีการทำธุรกิจของประเทศนั้นๆบวกเข้าไปอีก คุณจะได้ความรู้กลับมาสามารถเพิ่มเงินได้อีกเรื่องแบบนี้มีใครทำบ้างไหมไม่มีใครทำเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำธุรกิจทัวร์คุณก็จะโดดเด่นและแตกต่างไม่มีคู่แข่งนั่นเอง สิ่งที่คุณทำมันแตกต่างขนาดไหนครับ มวยไทยเป็นมวยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแกร่งมากแข็งแรงมากต่อยกับที่อื่นชนะตลอดแต่ถามว่ามวยไทยสามารถทำธุรกิจไปได้ดีไหมครับ ดูญี่ปุ่นครับสร้าง เค วัน เอาอเมริกันฟุตบอลมาต่อยกับซูโม่ เอาคนตัวเล็กมาต่อยกับคนตัวใหญ่นะมันมีความตื่นเต้นมากกว่าเรียกว่าเป็น เค วัน ทำให้โด่งดังระดับโลกได้นี่ก็คือการทำธุรกิจซึ่งมวยไทยแข็งแกร่งกว่าแต่ เค วัน โดดเด่นกว่า คนละสายงานกันดังนั้นวิธีการทำให้ความสำเร็จของคุณ ความพยายามของคุณอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ก็คือการทำสิ่งใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อโลกและคนอื่นยังไม่ทำนั่นเอง นี่คือหนึ่งในคำตอบเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณสนใจในคลิปสาระดีๆแบบนี้นะฮะ คุณสามารถติดตามผมได้โดยการกดไลค์นะแล้วก็กดแชร์ให้กับคนรักของคุณนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดลองกดติดตามเห็นโค้ดก่อนเลยครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท FUJI FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ